ปากดีนะไอเรวัต ฟังธรรมะไม่รู้เรื่องบอกว่าฟังเบียร์สนุกดีวิสามัญฆาตกรรมคืออะไรก็เหมือนเรวัตนี่แหละถ้าตายไปนี่คงหาศพไม่เจอนะ
โอ้โห ก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นเดือดระหว่างผ้าเหลืองกับฆราวาสได้หรือเปล่านะครับผม ช่วงที่ผ่านมานะครับ ท่านเรวัชนะครับ มีการไลฟ์สดนะครับ แล้วก็แบบมีบางช่วงบางตอนนะครับ ที่พูดถึง พระปีนเสานะครับ หรือว่าพระครูประหลัดเองนะครับ ซึ่งพระปีนเสาเองนะครับ ก็ได้มีการโต้กลับท่านเรวัชกลับไปว่าเป็นถึงนายพลนะครับ เป็นถึงตำรวจทำแบบนี้มาพูดจาแบบนี้เหมาะสมหรือไม่นะครับ จากนั้นนะครับก็กลายเป็นประเด็นเดือดอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ท่านเรวัชเองนะครับ ผมมีการ ตอบโต้อย่างดุเดือดนะครับ รอบนี้นะครับ จากประเด็นเดือดของการตอบโต้นะครับ ผมทีนี้ก็มาถึงคราวที่พระลูกตถาคตนะครับ ผมออกมาฉะท่านเรวัชบ้างนะครับ ซึ่งเป็นการฉะที่ดุเดือดหรือเปล่านะครับ ผมเดี๋ยวเราไปฟังคลิปจาก พระลูกตถาคตนะครับ
ฉะเรวัตสักหน่อยฟังนะ
ถวายอะไรท่านนะครับ มองคนอื่นไม่ดีอย่างเดียว มองตัวเองถูกอย่างเดียว นะครับ ไปออก พูดถึงพลตำรวจโทเรวัตนี่เหรอ คุณภาพของเราไอ้ส้นตีน กูเกษียณมาแล้ว เออนี่ผมอุตส่าห์เรียกท่านแล้วนะเออ ต้องเรียกไอ้ส้นตีนแล้วมั้งมาเนี่ยนะฮะ ให้ชิบหาย
แค่นี้ก็รู้แล้วว่าพฤติกรรมนี่คือเป็นข้าราชการมาก่อนแต่คำพูดนี่คือเถื่อนถอยสะทุนมากๆเลยนะเรวัตนะ
มันต้องพิจารณาตัวเราเองที่ว่าเราบกพร่องอะไร เราไม่ดีตรงไหน มึงเอาผ้าเหลืองมาห่มคลุมตัวไปบิณฑบาตหาแดกเนี่ยทำให้คนเขาเสื่อมทำให้คนเขาเสื่อม ศรัทธาในผ้าเหลืองปกติเราเห็นผ้าเหลืองเนี่ยเราก็ยกมือไหว้แล้วเอามือลูบหัวแต่กูไหว้มึงไม่ลงหรอกไอ้เหี้ย
เนี่ยคือมันพฤติกรรมของคนที่น่าจะเป็นปัญญาชนแต่ใช้พฤติกรรมแบบเถื่อนนะ เถื่อนจริงๆนะคือแทนแทนที่จะเออมีคุณวุฒิความรู้อะไรวัยวุฒิคุณวุฒิก็เพียงพอ แต่ใช้พฤติกรรมให้สังคมมองนี่คือมันเถื่อนมันมันถอยสุดๆนะ ฝากไว้ด้วยนะ
พูด อาตมาแหมกูละหมั่นไส้มึงนะ นะครับ จริงมันไม่ใช่ประเด็นผมอะเขาเป็นประเด็นขัดแย้ง อ้าง พระพุทธศาสนาปกป้องพระพุทธศาสนา ไปว่า ไออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม นะครับ ผมไม่รู้อะแต่กูฟังมึงพูดกับอาจารย์เบียร์พูดกูฟังอาจารย์เบียร์มันลื่นหูกว่า กูเห็นหน้ามึงกูก็ปวดทั้งขี้แล้วไอ้
ที่ด่าพระเนี่ยลองไปด่ามุสลิมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้างไหมที่มันเผาวัดฆ่าพระ นะ เผาวัดฆ่าพระฆ่าเจ้าหน้าที่ฆ่าผู้บริสุทธิ์อ่ะปากดีนะไอเรวัต ปากตีปากจัด จะรบกับพระ ท้าพระ ไปหาท่านดีไหมนัดให้ท่านไปอยู่โน่นน่ะ แถวบนดงบนดอยแล้วก็นัดให้ไปอ่ะ นะ ปากดีลองไปด่ามุสลิมที่มันฆ่าเจ้าหน้าที่แบ่งแยกดินแดนพวกโน้นดูบ้างสิที่ฆ่าพระเผาวัดต่างๆอ่ะ อาตมาไม่อยากใช้คำหยาบนะแต่เตือนถอยนะคำพูดอ่ะ
แต่ผมว่าไอ้อาจารย์เบียร์ผมมองมันจะสอนผิดสอนถูกผมไม่รู้อะแต่ผมดูแล้วมันสนุกสนานนะครับแล้วมันก็แทรก หลักธรรมแลกสัก ไอ้หลักธรรมะเข้ามาแต่กูฟังมึงแล้วกูธรรมะคืออะไรแม่ มึงไปถามพ่อ
ฟังธรรมะไม่รู้เรื่องบอกว่าฟังเบียร์สนุกดีหมายความว่าจิตใจยังไม่รู้เลยว่าธรรมะคืออะไรและยังไปบอกว่าธรรมะคืออะไรก็ธรรมะก็คือทุกสรรพสิ่งอะไรดีชั่วปานกลางก็คือธรรมะไอ้ที่นั่งพูดปากสารเลวด่าพระอยู่ก็คือธรรมะแต่ธรรมะในทางชั่วเรวัตเข้าใจไหม
รู้ไหมว่าวิสามัญคืออะไร วิสามัญฆาตกรรมคืออะไร
วิสามัญฆาตกรรมคืออะไรวิสามัญฆาตกรรม ก็เหมือนเรวัตนี่แหละคิดว่า ถ้าตายไปนี่คงหาศพไม่เจอนะ ใช่ไหมเพราะลบหลู่ดูหมิ่นพระคือคือมันมันมันไม่ใช่วิถีของพุทธไง นะ คือไม่ต้องเคารพพระหรอกเพราะดูดูแล้วนี่คือ ถ้าตายไปก็คือญาติพี่น้องหาศพไม่เจอนะ
ต้องนิมนต์ไปธุดงค์แล้วก็หายไปเลย นะครับเจอตรงไหนก็นินิมนต์ครับ นิมนต์ไปธุดงค์ เข้าไปภูคงภูควายอะไรอย่างนั้นนะ คือผมมองว่าสติมันไม่ดี
คิดว่าตัวเองหายไม่เป็นคงไม่ต้องไปหายที่ภูไฟอ่ะนะคือหายอยู่ในในประเทศไทยนี่แหละนะ คือเอาบทสรุปให้ฟังว่าคือคุณยอมเรวัตนะ อาตมาต้องขออภัยนะที่พูดสวนหยาบไปอ่ะเพื่อเป็นการสะกิดเตือนใจว่าเราอ่ะอยู่ในระดับปัญญาชน อยู่ในระดับที่สมควรทำตนให้เป็นประโยชน์ ถามว่าท่านพระครูปลัดธีระนั่นน่ะไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้คุณโยมคุณโยมไม่ไปใส่บาตรก็ไม่ต้องใส่กับท่านสินะ ไม่เคารพก็ไม่ต้องเคารพท่านสิท่านเป็นสัญลักษณ์ในทางพระรัตนตรัย นะพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้แล้วบุคคลใดไปดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามพระสงฆ์ที่ยังไม่ถึงปาราชิกหรือไม่ขาดจากความเป็นพระนั่นคือยังเป็นสิทธถาคตผู้ใดกระทำนั่นก็คือ อ่าเป็นบาปอย่างมหันต์และก็หนทางไปคือสู่นรกให้เราเป็นระดับปัญญาชนนะ ไปท้าตีท้าต่อยกับพระโน่นเวลาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ พระก็ถูกฆ่ามากมายเขาแบ่งแยกดินแดนแบ่งแยกประเทศไทย อ่าแล้วก็ยังเผาวัดยังฆ่าเจ้าหน้าที่ฆ่าผู้บริสุทธิ์ แล้วคุณยอมเรวัตปากอมอะไรอยู่ทำไมไม่ไปด่าบ้างทำไมถึงท้าตีท้าต่อยแต่กับพระนะอย่าทำจิตใจให้มันต่ำดิถ้าเราเป็นปัญญาชนนะนะ นะทำตัวให้เป็นประโยชน์เพื่อเป็นแบบอย่างให้สังคมที่ดีนะถ้าเล็กถ้าคิดว่าท้าตีท้าต่อยกับพระถึงขนาดจะเอาไว้ศูนย์ไปเลยอ่ะคือคุณโยมเรวัตนั่นนะ วิบากกรรมคำพูดนี้อ่ะเวลาตัวเองตายไปอ่ะถึงสิ้นสุดลมหายใจอ่ะระวังนะญาติพี่น้องจะหาศพไม่เจอ นะมันเป็นวิบากกรรมเอาดิ อย่าเราอย่าทำตัวเถื่อนเถื่อน อย่าทำตัวถอยๆเราเป็นระดับปัญญาชนเราอย่าลดตัวเองให้มันเถื่อน ให้มันถอยในสังคม นะการทำเรตติ้งต่างๆก็ทำไปเถอะแต่มันทำไปในสิ่งที่สร้างสรรค์ไม่ใช่มาหาเรตติ้งคิดว่าตัวเองเป็นข้าราชการเคยมีชื่อเสียงกลัวเชื่อชื่อเสียงจะห่างหายไปต้องมาด่าพระเพื่อให้ชื่อมันดังขึ้นมาไอ้นี่ความคิดแบบต่ำนะ ฝากไว้ด้วยนะ